สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันในช่อง Licktga กันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมา review เครื่องนี้กันนะคะ Bear by FOREO Sweden หรือจะเรียกว่า Bear ก็ได้นะคะ เครื่องนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งมีวางขายในช่วงต้นปี 2020 ที่ผ่านมานะคะ หลักการทำงานของเขาเลยนะ เป็นเครื่องที่ช่วยกระตุ้นผิวนะคะ แล้วก็ช่วยให้หน้าดูยกกระชับขึ้น ให้หน้าของเราเนี่ยดู V shape เข้ารูปมากขึ้นนะคะ ลดเลือนริ้วรอยแรกเริ่มของเราได้นะคะ ซึ่งอันนี้ลิงมีการทดลองใช้มาอย่างต่อเนื่องในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะ ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังกันนะคะ ว่าส่วนตัวใช้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง แล้วก็มาแนะนำให้ฟังกันนะคะ ว่าหลักการทำงานของเขาเนี่ยมันใช้งานยังไง แล้วก็มีผลลัพธ์ที่เปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเขามีคำเคลมว่า feels like a facial tones like a workout นะคะ ก็คือทุกครั้งที่เราใช้เครื่องนี้ค่ะ มันจะให้ความรู้สึกว่าแบบเหมือนเราได้ออกกำลังกายกับผิวหน้าของเรานะคะ ก็ถ้าหากว่าใครที่ชื่นชอบการนวดหน้าอยู่แล้วนะคะ หรือว่าชื่นชอบแบรนด์ FOREO อยู่แล้วกำลังมีความสนใจอยากลองซื้อเครื่องนี้มาใช้นะ ก็ลองดูคลิปนี้กันก่อนได้เลยนะคะ เครื่อง Bear ก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ออกแบบเป็นทรงน้องหมีสีชมพูน่ารักแบบนี้นะคะ แล้วก็ขนาดของเขาเนี่ยเวลาที่ใช้งานนะคะ เวลาจับแล้วก็ถนัดมือนะคะ ไม่รู้สึกว่าเมื่อยมือเวลาที่เราใช้นวดหน้าไปด้วยนะคะทำน้ำหนักออกมากำลังพอดีเลยนะคะ แล้วก็เขาจะมีสายชาร์จมาให้นะคะ ซึ่งสายชาร์จของเขาเนี่ยเราสามารถจะเอามาใช้กับอะแดปเตอร์ที่เรามีอยู่ได้เลยนะคะ ในการใช้งานครั้งแรกนะคะ ให้ชาร์จทิ้งไว้ 1 ชั่วโมงนะคะ โดยการชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยจะใช้ได้นานถึง 90 ครั้งเลยนะคะ คือไม่ต้องคอยชาร์จบ่อยๆด้วยนะคะ แล้วก็เขาจะมีเป็นแท่นอันนี้มาให้นะคะ เป็นแท่นวางแบบนี้นะคะ ในกล่องก็เอาไว้วางเวลาเราใช้งานนะคะ ก็วางบนโต๊ะได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีผ้านะคะ เป็นผ้าที่เอาไว้ถนอมเครื่องแบบนี้นะ เป็นผ้าที่มีความนุ่มเลยนะทุกคน เราสามารถจะเอาเครื่องค่ะใส่ไว้ในนี้ได้ เป็นการถนอมเครื่องนะคะ ไม่ให้ตัวเครื่องเนี่ยไปขูดกับสิ่งของต่างๆในกระเป๋าเราเวลาพกพาเดินทางได้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะสำหรับ1กล่องก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ ที่เขาให้มานะ ตัวเครื่องเป็นซิลิโคนนะคะ กันน้ำได้ 100% นะ โดนน้ำทำความสะอาดได้ปกติเลย แต่ว่าส่วนใหญ่ที่จะใช้เป็นผ้าขนหนูสะอาดๆในการเช็ดเครื่องอันนี้นะคะ แล้วก็ด้านข้างจะมีปุ่มที่เอาไว้ชาร์จตัวเครื่องนะคะ อันนี้คือสายชาร์จที่เขาให้มานะ เราก็เสียบตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือต่อกับอะแดปเตอร์ที่เพื่อนมีอยู่ได้เลยนะ ส่วนปุ่มตรงนี้นะคะจะเป็นปุ่มที่เอาไว้เปิดปิดการใช้งานนะคะ คือกดมาเนี่ยเครื่องมันก็เปิดแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดจะปิดก็กดค้าง แบบนี้นะคะ แล้วก็ส่วนจุดที่ใช้นวดจะเป็นส่วนหูสีเงินตรงนี้เลยนะคะ เขาจะมีระบบ anti shock นะคะ เป็นเซ็นเซอร์อัจฉริยะพิเศษของเขาเลยนะ ที่จะไว้ประเมินความต้านทานของผิวหนังของเรานะคะ ว่าผิวหนังของเราเนี่ยมีความต้านทานอยู่ที่ประมาณไหนนะ จากนั้นนะคะ อุปกรณ์มันก็จะปรับกระแสไฟให้เข้ากับผิวของเราค่ะ แบบอัตโนมัติเลยนะคะ คือเราไม่ต้องปรับอะไรก็ได้นะ คือให้เขาอะวัดผิวของเราแล้วก็เดี๋ยวเขาจะใช้เซ็นเซอร์แล้วก็ปรับอะไรเงี้ยให้เรา auto เลยนะคะสำหรับเครื่องนี้จะทำงานเชื่อมต่อกับบลูทูธมือถือของเรานะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆต้องไปโหลดแอปที่ชื่อว่า FOREO มาก่อนนะคะ จะมีให้โหลดทั้งใน App Store แล้วก็ Play Store เลยนะ หลังจากที่โหลดแอปมาแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆทำการสมัครสมาชิกได้ตามปกติเลยนะคะ ใส่ชื่อใส่วันที่ซื้อข้อมูลต่างๆอะไรให้เรียบร้อยนะคะเพราะว่าเครื่องนี้เขาจะมีการรับประกันเครื่องอยู่ที่ 2 ปีด้วยนะคะ หน้าตาของแอปก็คือจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ชื่อว่า FOREO นะคะ หลังจากได้มีการโหลดแอปมาเรียบร้อยแล้ว สมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมเปิดบลูทูธที่มือถือด้วยนะคะ แล้วก็ให้เข้ามาที่แอป FOREO นะคะ เข้ามาก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลย นี่ อันนี้เขาโหลดแบบหนึ่งนะคะ อันนี้ลิจะมีทั้ง Bear แล้วก็ UFO นะคะ มันก็เลยขึ้นมา 2 อันนะ ก็หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้กดที่ Start ตรงนี้เลยนะคะ สีชมพูนะ พอเรากด Start แล้วใช่ไหมคะ มันก็จะมีไฟขึ้นมาที่เครื่องแบบนี้นะคะ นี่เป็นไฟแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นสถานะที่บอกให้เราได้ทราบนะคะ ว่าตัวเครื่องค่ะ เปิดพร้อมใช้งานแล้วนะคะ จากนั้นก็ให้กดคำว่า start treatment นะคะ เพื่อเป็นการเริ่มโปรแกรมการนวดหน้าได้เลยนะ พอเข้ามาแล้วก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ ตรงมุมขวาจะเป็นสถานะของแบตของเครื่อง Bear นะคะ ว่าตัวเครื่อง Bear ค่ะ เหลือแบตเท่าไหร่นะ อันนี้คือหมดไปก้อนเดียวนะคะ ยังเหลืออีก 4 ก้อนนะ ยังใช้ได้อีกนานนะคะ ในแอปของเขาจะมีให้เลือกด้วยนะคะ ว่าเราจะเลือกระบบการสั่นที่เท่าไหร่นะ เครื่องนี้สามารถปรับได้ 5 ระดับเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถจะเลือกเองได้เลยนะคะ ว่าจะเลือกที่ระดับไหน แต่ว่าในการใช้งานครั้งแรก แนะนำว่าให้ใช้เป็นระดับที่ต่ำที่สุดก่อนนะคะ คือระดับ 1 นะ อย่างตัวลิกเองลิกก็ใช้ระดับ 1 มาตลอดเลยนะคะ คือระดับนี้นะคะ ถ้าหากเพื่อนอยากใช้เป็นระดับ 2 ก็เลื่อนไปแบบนี้นะคะ มันจะขึ้นเป็นเลข 10 แบบนี้นะคะ หรือไม่ถ้าเกิดเพื่อนไม่อยากจะเลือกระดับ A นะคะ ก็ให้ระบบของเขาอะค่ะ ปรับให้เราอัตโนมัติก็ได้ เพราะว่าอย่างที่พูดไปในช่วงต้นคลิปนะว่าเขามีระบบ anti shock ตรงนี้นะคะ ตรง 2 หูสีเงินตรงนี้นะคะ เป็นระบบเซ็นเซอร์ที่เอาไว้ประเมินผิวหน้าของเรานะคะ ว่าผิวเราเนี่ยจะมีความต้านทานต่อกระแสไฟฟ้าที่ประมาณไหนนะ ตอนที่เราใช้งานมันจะรู้สึกเหมือนแบบมีมดกัดผิวนิดนึงนะ เป็นความรู้สึกที่ทนได้ทุกคน แต่ว่าเนื่องจากว่าเครื่องนี้เขามีการนำกระแสไฟฟ้าอ่อนๆเข้ามาในร่างกายของเรานะ จึงไม่แนะนำให้ใช้กับคนที่มีเครื่องที่หัวใจนะคะ หรือว่าใครตั้งครรภ์อยู่ แล้วก็สำหรับใครที่อยู่ในช่วงรักษาโรคอื่นๆอยู่นะคะ แล้วอยากจะลองใช้ก็อยากให้ปรึกษาแพทย์ดูก่อนนะคะ ว่าเฮ้ยเราใช้เครื่องนี้ได้ไหม เครื่องนี้เวลาใช้ก็อยากให้ใช้ในที่แห้งนะคะ อย่าใช้ในที่เปียก แล้วก็ไม่แนะนำให้ใช้เครื่องนี้กับผลิตภัณฑ์ที่มีน้ำมันบนผิวหน้าด้วยนะคะ จากนั้นนะคะก็กดปุ่มสตาร์ทตรงนี้นะคะ ก็จะมีการนับถอยหลังนะ แล้วก็จะมีวิดีโอสาธิตให้เราดูนะ เราก็ทำตามนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งในระยะเวลาการนวดด้วยเครื่อง Bear นะคะ ใช้เวลาประมาณ 2 นาทีกว่าๆเท่านั้นเองนะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ ก่อนใช้ก็คือให้เพื่อนใช้เซรั่มอันนี้นะคะของ FOREO นะ ใช้คู่กัน เพราะว่าเป็นเซรั่มที่เขาได้มีการคิดค้นมาแล้วนะคะ ว่าใช้คู่กันแล้วมันจะเป็นการผลักวิตามินเข้าผิวต่างๆเลยได้ดีเลยนะคะ อันนี้ที่ใช้ไปแบบจะหมดแล้วนะคะสำหรับเครื่องนี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้มีเซรั่มนี้ก็สามารถใช้กับเซรั่มของตัวเองได้เลยนะ อันนี้ก็คือแล้วแต่ความสะดวกเลยนะคะ แต่ก็แนะนำว่าถ้าเกิดเป็นไปได้ก็อยากให้ลองใช้คู่กับเซรั่มของเขาดูนะคะ ในโปรแกรมการนวดหน้าของเขานะคะ จะมีการนวดอยู่ 4 จุดด้วยกันนะคะ คือบริเวณโหนกแก้ม บริเวณหน้าผากบริเวณคอ แล้วก็บริเวณกรอบหน้านะคะ ก็คือพอเราทำแบบเนี้ยไปเรื่อยนะคะ ใช้ระยะเวลาประมาณ 2 นาทีกว่าๆเนี่ยก็เป็นอันจบการทำทรีทเมนต์นวดหน้านะคะ คือใช้เวลาไม่นานเลยนะ เมื่อกี้นี้ก็พูดในส่วนของการใช้งานกันไปแล้วนะคะ ทีนี้ก็มาถึงความรู้สึกหลังใช้เครื่องนี้กันบ้างนะคะ ว่าส่วนตัวใช้แล้วรู้สึกยังไงบ้างนะ สิ่งที่รู้สึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะก็คือความรู้สึกสบายผิวนะคะ คือในจุดที่ผิวหน้าของเราเนี่ยมันแบบมีความตึงๆนะคะเหนื่อยๆล้าๆเนี่ยพอใช้เครื่องนี้เสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นความรู้สึกที่โล่งแล้วก็สบายผิวมากๆเลยนะคะ ไปนวดหน้าหรือว่านวดตัวที่ร้านนะ พอทำเสร็จแล้วมันจะรู้สึกโล่งๆใช่ไหมคะ เครื่องนี้ก็คือให้ความรู้สึกเหมือนกันเลย มันจะเป็นความรู้สึกแบบโล่งๆเบาๆสบายผิวมากๆเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าช่วยให้การลงสกินแคร์ของเราในขั้นตอนต่อๆไปอะค่ะทำให้สกินแคร์ซึมเข้าผิวได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็เวลาใช้เครื่องนี้มันจะรู้สึกมีความจี๊ดๆที่ผิวนิดนึงนะ เป็นความรู้สึกเหมือนโดนมดกัดเลยนะ ส่วนตัวลิกใช้แล้วรู้สึกว่าทนได้นะคะ ไม่ได้เจ็บอะไรนะลิกจะหยิบใช้เครื่องนี้เป็นประจำในช่วงที่ผิวหน้าปกติไม่ได้เป็นสิวนะคะ ไม่ได้มีรอยแผลอะไรนะ แล้วก็เวลาใช้จะใช้ในช่วงก่อนนอน แต่ถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่ขยันหน่อยจะใช้ทั้งช่วงเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลยนะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวในช่วงนั้นๆนะคะ แต่ว่าโดยหลักๆเลยคือจะเน้นใช้ในช่วงก่อนนอนมากกว่านะคะ ถ้าหากว่าช่วงไหนที่เป็นสิวนะคะ รักษาสิวอยู่นะ เพิ่งกดสิวมาลิจะไม่ได้ใช้เครื่องนี้นะคะ เพราะว่าลิเคยทดลองใช้แล้วนะคะ คือลองใช้ในช่วงที่ตัวเองเป็นสิว แล้วปรากฏว่าเวลาที่ตัวเครื่องนี้มันไปโดนจุดที่เป็นสิวอ่ะ มันจะเจ็บกว่าเดิมด้วยทุกคน มันจะมีความจี๊ดๆที่เจ็บกว่าเดิมนะ แล้วก็มันจะยิ่งไปกระตุ้นให้ผิวตรงนั้นนะคะ ที่เราเป็นสิวอยู่อ่ะหายช้ากว่าเดิมนะลิก็เลยจะใช้เครื่องนี้ค่ะ ในช่วงที่สภาพผิวตัวเองปกติเลย ไม่ได้มีแผลบนหน้า ไม่ได้เป็นสิว ไม่ได้ไปกดสิวมาอะไรเงี้ย โดยรวมหลังจากที่ใช้เครื่องนี้มาสักพักนะคะ ก็รู้สึกได้เลยนะคะว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงเรื่องของผิวหน้าที่มีความกระชับขึ้นนะคะ หน้าดู firm ขึ้นนะ คือมันรู้สึกได้เลยค่ะว่าช่วงกรอบหน้ามันดูชัดขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ผิวดูยกขึ้นนะคะ อาจจะไม่ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงเรื่องของรูปหน้าให้ดูเปลี่ยนไปเลยทุกคน แต่ว่ามันจะเป็นความรู้สึกที่ใบหน้าของเราโดยรวมอะค่ะ มันมีความแบบกรอบหน้ามีความชัดขึ้นกว่าเดิมเลยนะคะ แล้วก็ผิวมีความแน่นมีความ firm ขึ้นแบบรู้สึกได้เลยนะ เดี๋ยวจะมีขึ้นภาพให้ดูด้วยนะคะ ว่าก่อนใช้หลังใช้เป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นผลลัพธ์จากที่ลิกทดลองใช้มานะคะลิกใช้มาหลายเดือนเหมือนกันนะ อย่างที่บอกไปเลยนะคะอันนี้มันเป็นเครื่องที่เอาไว้ใช้นวดนะคะ มันต้องเน้นอาศัยการทำอย่างต่อเนื่องแล้วก็ทำเป็นประจำนะคะ นอกจากการใช้เครื่องนี้แล้วนะคะ แนะนำว่าให้ใช้ควบคู่กับการบำรุงสกินแคร์ตามปกติของเพื่อนด้วยนะคะ เพราะว่ามันต้องเป็นการใช้ควบคู่กันนะคะ คือเราต้องใช้เสริมกัน จะได้เป็นการช่วยเสริมแล้วก็บำรุงผิวหน้าของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะคะ นี่คือความรู้สึกส่วนตัวของลิกเองนะคะ ว่าลิกใช้แล้วเห็นผลยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ส่วนตัวลิกชื่นชอบผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ FOREO อยู่แล้วนะคะ เพราะว่ารู้สึกมั่นใจในเรื่องของคุณภาพของเขา การใช้เทคโนโลยีนะคะ การคิดค้นวิจัยต่างๆออกมาเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราหวังผลในระยะยาวได้นะคะ ถึงแม้ว่าจะราคาสูงก็จริงนะคะ แต่ว่าเครื่องของเขาอะค่ะ มันสามารถจะใช้ได้นานเลยนะ คือถ้ามองตรงนี้ก็รู้สึกว่ามันมีความคุ้มค่าดีกับการที่เรา เสียเงินไปนะคะ แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่มันดีกับผิวเราในระยะยาวด้วยนะคะ
ถ้าหากว่าใครสนใจเครื่องนี้นะคะ Bear จะเป็นสินค้า Retail Exclusive จะมีขายเฉพาะที่ Travel Retail ในสนามบินประเทศเกาหลี จีน แล้วก็สิงคโปร์นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้จะมีขายที่ Sephora เกาหลีแล้วนะ ราคาจะอยู่ที่ 299 US ดอลลาร์นะคะ เดี๋ยวเรื่องของข้อมูลต่างๆ จะมีแปะไว้ให้เพิ่มเติมใต้คลิปนี้นะคะ ก็ตามไปดูกันได้เลยนะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงความรู้สึกส่วนตัวของลิกเองนะคะ เพื่อนๆไปใช้อาจจะได้ผลลัพธ์ที่มีความแตกต่างกันออกไปก็ได้นะคะ ยังไงก็อยากให้ดูคลิปนี้เป็นเพียง guideline ก็พอนะคะ ว่าลิกใช้แล้วมันเป็นยังไงบ้างนะคะ ถ้าหากว่าใครที่เคยใช้เครื่องนี้แล้วฝากคอมเมนต์แชร์กันได้เลยใต้คลิปนี้นะคะ ว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง จะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่มาดูคลิปนี้กันด้วยนะคะ ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติม สามารถจะพูดคุยคอมเมนต์กันได้เลยใต้คลิปนี้นะคะ ก็ถ้าหากว่าใครต้องการติดตามลิกเพิ่มเติม สามารถติดตามไปที่ Facebook แล้วก็ Instagram ชื่อว่าลิกะตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็มีความชื่นชอบช่องนี้นะคะ ก็ฝากกด subscribe กันด้วยนะคะ ตรงปุ่มแดงๆด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะ เวลาที่มีการอัปเดตคลิปจะได้มีการแจ้งเตือนไปนะ วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ดูคลิปนี้กัน เราไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ